ตอนนั้นน่ะลูกร้องไห้แทบขาดใจ คุณกลับทิ้งเราไปเนี่ยนะ
ไม่เกี่ยวอย่างนั้นเหรอ แล้วลูกของเราล่ะคุณว่ามันเกี่ยวไหม
พี่ชงคะ พี่ชง พี่ชงคะ
นี่คุณเป็นใครอะคะ เข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง แล้วคุณจะมาหาใครเหรอคะ
ฉันมาหาใครงั้นเหรอ ฉันก็มาหาผัวฉันนะสิ จะมีใครเหมาะสมกับพี่ชงเท่ากับฉันอีกล่ะ
คุณเข้ามาบ้านผมได้ไง แล้วเอากุญแจมาจากไหน
งั้นเชิญคุณสองคนเชิญนั่งก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาเสิร์ฟให้
ไม่ต้องละ ฉันไม่ได้จะคุยกับเธอ
เดี๋ยว มีเรื่องอะไรคุยกับผมนี่
ฉันไม่ได้มาหาคุณ แต่ฉันมาหาเขาโดยเฉพาะ
รู้สึกว่าเราสองคนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วนี่ แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาคุยกับพลอย
คุณสองคนจะอยู่ด้วยกันน่ะ ฉันอนุญาตแล้วเหรอ
นี่เราก็จบกันไปตั้งนานแล้วนะ ผมจะอยู่กับใครมันก็เรื่องของผม
แต่ฉันเป็นแม่ของลูก ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ อีกอย่างอ่ะ คุณจะอยู่กับใครอ่ะ ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์รู้
บ้านใหม่หลังนี้เป็นของผม ไม่มีอะไรสักอย่างที่เป็นของคุณ คุณยังจำได้ไหมตอนที่เราเซ็นใบหย่าด้วยกันทั้งบ้านรถผมก็ให้คุณไปหมด
แต่ตอนเนี้ยฉันอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ
คุณอยากกลับมาหาผมงั้นเหรอ ตอนที่ผมทำงานแทบตายคุณกลับทิ้งผมไปแบบไม่ใยดี ตอนนี้คุณไม่มีที่พึ่งคุณจะกลับมาหาผมเหรอ อ๋อผมจะบอกคุณไว้นะผู้ชายที่จนอ่ะ มันไม่จนไปทั้งชาติหรอกนะ
ที่ผ่านมาฉันผิดเอง คุณเห็นแก่หน้าลูกของเราเถอะนะ เรากลับมาคืนดีกันได้ไหม
ลูกเหรอ คุณยังมีหน้ามาพูดถึงเรื่องลูกอีกเหรอ ตอนนั้นน่ะลูกร้องไห้แทบขาดใจ คุณกลับทิ้งเราไปเนี่ยนะ
พี่ชง ตอนนั้นฉันทำไปไม่ทันได้คิด แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกผิดแล้วนะ เรากลับมาคืนดีกันนะ
ตอนนั้นผมรักคุณแค่ไหนคุณก็รู้อยู่แก่ใจ แต่คุณก็กลับทิ้งผมไป แต่ตอนนี้ผมลืมคุณได้แล้วคุณกลับมาขอคืนดีผมเนี่ยนะ ขอโทษด้วย เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
งั้นฉันขอดูหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
คุณจำเอาไว้นะ ของนี้ไม่ใช่ของคุณ คุณอย่าพยายามอีกเลย ไปเถอะ เดี๋ยว
ว่าไง คุณเปลี่ยนใจแล้วใช่ไหมคะ
ผมขอร้อง ต่อไปนี้อย่ามารบกวนพวกเราสองคนอีก ผมมีครอบครัวใหม่แล้ว โชคดีนะ ผมไม่ส่ง ที่รักผมกลับมาแล้วนะ
ที่รักกลับมาแล้วเหรอคะ มานั่งก่อนเร็ว วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมคะ ฉันเตรียมกับข้าวไว้ในครัวแล้วนะ
ไม่เหนื่อยหรอกจ้ะ ที่รักผมมีของอยากจะให้คุณด้วย
อะไรเหรอคะ นี่
ที่รักคุณชอบไหม
ชอบค่ะ
มาเดี๋ยวผมใส่ให้
ค่ะ
สวยไหม
สวยค่ะ สวยมากเลยอะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่รัก ตั้งแต่เจอคุณเนี่ย ฉันก็รู้เลยว่ารักแท้คืออะไร
ที่รักไม่ว่าอดีตคุณจะผ่านอะไรมาแต่หลังจากนี้ผมจะดูแลคุณและครอบครัวเองนะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ งั้นเราไปกินข้าวกันไหมคะ
จ้ะ
ที่รักกลับมาแล้วเหรอคะ ทำไมเป็นเธอล่ะ เธอมาทำไม แล้วนี่เธอหาฉันเจอได้ยังไง
ดูเธออยู่ที่นี่ก็ไม่เลวเลยนี่ สร้อยมือที่เธอใส่อ่ะเหมือนจะแพงนะ
ฉันจะใส่อะไรอ่ะ ฉันจะอยู่ยังไง มันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วย
ไม่เกี่ยวอย่างนั้นเหรอ แล้วลูกของเราล่ะคุณว่ามันเกี่ยวไหม
อาม เธอนั้นมันเจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะ เธอต้องการอะไรเธอบอกมาดีกว่า
ใช่ ฉันเป็นเจ้าเล่ห์แล้วยังไง ตอนเนี้ยฉันไม่มีค่าเลี้ยงดูลูกแล้ว เธอต้องเอาค่าเลี้ยงดูลูกมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ตอนหย่ากันอะ เธอก็ขอลูกไปดูแลทรัพย์สมบัติทุกอย่างอะฉันก็ให้เธอไปหมดแล้วแล้วตอนเนี้ยฉันจะเอาเงินที่ไหนมาให้เธออีก
ได้ข่าวว่าผัวเธอคนนี้รวยมากเลยนี่ ฉันจะบอกเธอให้นะ ต่อให้เธอมีหรือไม่มีเธอก็ต้องหามาให้ฉันให้ได้ ฉันให้เวลาเธอ3 วัน เธอต้องโอนเงินเข้าบัญชีฉัน100,000ไม่งั้นเราเห็นดีกันแน่
ที่รักผมกลับมาแล้ว ที่รักคุณเป็นอะไรเนี่ยทำไมคุณทำสีหน้าแบบนั้น
คือเมื่อกี้สามีเก่าฉันมาหาค่ะ มาขอค่าเลี้ยงดูลูก
อ๋อเรื่องแค่นี้เองเดี๋ยวผมเอาเงินให้คุณ
คุณคะ เงินเนี้ยฉันรับไว้ไม่ได้หรอกนะคะที่ผ่านมาคุณก็ช่วยเหลือฉันมามากพอแล้วเรื่องเนี้ยเดี๋ยวฉันจะจัดการเองค่ะ
ที่รัก แล้วผมพอช่วยอะไรคุณได้อ่ะ
ฉันบอกแล้วไงว่าเรื่องของฉันเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เรื่องของคุณงั้นเหรอที่รักคุณจำเอาไว้เลยนะ คุณเป็นผู้หญิงของผมเรื่องของคุณก็เป็นเรื่องของผม
ที่รักคะ ฉันน่ะรู้จักสามีเก่าฉันดี ให้ไปเท่าไหร่อ่ะก็ไม่รู้จักพอหรอกค่ะ ฉันก็เลยคิดว่าเงินเนี้ยฉันจะไม่ให้เขา
ที่รักงั้นเอาอย่างนี้ไหม เราไปรับลูกคุณกลับมา ผมพร้อมที่จะดูแลลูกคุณ
คุณจะยอมรับลูกฉันได้จริงๆหรอคะ
ยอมรับได้สิ ผมรักคุณ ผมก็ต้องยอมรับสิ่งที่คุณเป็นรวมทั้งลูกคุณด้วย
ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันนี่โชคดีจริงๆเลยที่ได้เจอคนอย่างคุณ
ที่รัก ผมบอกคุณแล้วไง ไม่ว่าอดีตคุณจะผ่านอะไรมาบ้าง ผมไม่สนหรอกนะ แต่ต่อจากนี้ผมสัญญาว่าผมจะดูแลคุณและลูก ให้ดีที่สุด ป่ะเราไปรับลูกกันเถอะ